สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาเปียไลฟ์สตอรี่นะคะ วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ ตื่นมา เตรียมตัวไปทำงานเหมือนเดิมนะคะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามนะคะ วันนี้ก็มาทักทายในห้องครัวเหมือนเดิมนะคะ จะเตรียมทำมะม่วง เอาไปกินแกงง่วงแล้วจ้ะ มาทำพริกเกลือกัน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เตรียมตัวจ้ะเตรียมตัวเตรียมตัว มาค่ะ เตรียมตัวไปทำงานกันนะคะ ตื่นมาก็ไม่มีอะไรนะคะ แต่งตัวแล้วก็เตรียมตัวไปทำงานนะคะ เดี๋ยวเอามะม่วงไปกินทำพริกเกลือเอามะม่วงไปกิน กินมะม่วง กินมะม่วงล้างยังไม่ได้ล้างเลยนะน่ากินเลย มามามาปาดอืมน่ากิน เดี๋ยวเรามาทำพริกเกลือแบบง่ายๆนะคะภาเปียไม่กินอันนี้เด้อจ้ะ ไม่กินผงชูรสเนาะพอละ นี่เกลือ น้ำตาล หืมฉุนเลยพริกเกลือวันนี้อยากกินมะม่วง ลูกใหญ่ๆเลยเดี๋ยวเรามาดูตอนปอกเสร็จนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนปอกเสร็จเนาะจ้า เราก็ปอกเสร็จแล้วนะคะ น่ากินมากเลย เหลืองอืมปอกยังไงดีอะ เรายังจะไม่กินนะคะ ผึ่งแปรงฟันเนาะจ้ะ ผึ่งแปรงฟัน ใส่ลงไปเลย เนื้อเยอะมาก กินคนเดียวนะ กินคนเดียว เอาไปกินที่ทำงานนะคะ โอ้ได้เยอะได้เยอะมากเลยนะคะ อืม ได้เยอะมาก เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปกินที่ทำงานกันเลยนะคะ มะม่วงแขกเด้นี่นะ เรามีพริกเกลืออยู่ข้างล่างเนาะจ้ะ อุ้ย ว่าจะเขย่าเขย่าเนาะจ้ะ มาดูกันนะคะ จะเขย่ายังไงเนาะ เดี๋ยวเราเอาอันนี้มาเขย่าเนาะจ้ะ เขย่าผสมกับพริกเกลือเนาะจ้ะ เยอะมาก อืม ยังไม่ชิมด้วยจ้ะ เพราะว่า เพิ่งแปรงฟันเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปชิมที่ทำงานกันค่ะ
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care,
มืดแล้วมืดแล
it's being not good
้ว สามสี่ทุ่มก็มืดแล้วจ้า
alone. I'll be okay, miss you like an old friend.
จะเข้าหน้าหนาวแล้ว
Too scared now, thinking I should call up, I'm not.
อืม โอเค อืม
I think it's odd how we always wait another day. How we watch things that kids walk away. Mm-hmm.
Mm-mm. Let's live down by the water,
จ้าบราว
watch it come and go.
อืม
I wish we were bold
Ja, jeg kommer. Ja.
to like sail away.
Ja, vi ser oppe. Ha det.
I just don't wanna care. Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend. Mm. Too scared now, thinking I should call up, I don't know.
ไปทำงานกัน วันนี้เราขึ้นบันไดนะคะ ขึ้นบันไดออกกำลังกาย ไปค่ะ โอ้ดูใส่เสื้อผ้าไม่เรียบร้อยเลยอ่ะ นี่ ไปค่ะ ออกกำลังกายขึ้นบันไดกันนะคะ เหนื่อย ไปอีกชั้นหนึ่ง เฮ้ย ไม่ใช่สิ โอ้ย ตายแล้ว โอ้มะม่วง มาค่ะ กินมะม่วงกัน พักเบรก พักเบรกแล้วนะคะ พักเบรกแล้วก็มาดื่มน้ำแล้วก็กินมะม่วงกันนะคะ โอ้ย น้ำเย็น ขวดแบบนี้เก็บความเย็นได้ดีมากเลยนะคะ ขวดนี้ มาจ้ากินมะม่วงกัน พักเบรกนะคะ อุ้ย ลืมเอาไอ้ที่เสียบ อ๋อ อืม เปรี้ยวอมหวาน เปรี้ยวอมหวานนะคะ อร่อยมาก อืม อร่อยนะคะ อร่อย เผ็ด เปรี้ยวอมหวาน เปรี้ยว ตาสว่างเลย อืม เผ็ด เก็บเอาไว้กินตอนตีสาม อืม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย